อีหล่าเป็นจั่งใดแน่ลูกสำบายดีบ่
แม่ แม่มาได้จังไดนี่
มึงเฮ็ดจั่งใดจั่งกลับมาอยู่นำเขาได้ คือได้ยินข่าวว่ามึงถิ้มเขาไปแต่น้อยน้อยบ่แม่นบ่
ลูกกูนะมันตัดกูบ่ขาดดอก กูเป็นคนเบ่งมันออกมา มันก็ต้องสำนึกบุญคุณกูตัว
แล้วแม่ก็มายังอีก เลี้ยงดูแม่ก็บ่เคยเลี้ยงดูส่งเสียแม่ก็บ่เคยส่งเสีย ความอบอุ่นแม่ก็บ่เคยให้แก้วเลย แล้วแบบนี้นะแม่ยังกล้าเอิ้นเจ้าของว่าแม่อยู่ติ
จ๊ะเอ๋
โอ๊ย อายเล่นอีหยังนี่คือเด็กน้อยแท้
เอากะอ้ายอะเห็นว่าแก้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผู้เดียว คือสิเป็นตาเหงาเนาะ
แก้วนะบ่เหงาดอก ถ้าว่างน่ะไปเลยไปล้างจานซอยแก้วพุ่นไป
จ้า เดี๋ยวอ้ายสิไปซอยล้างดอก เออ แก้ว พ่อแม่แก้วนี่ถิ่มแก้วไปตั้งแต่น้อยเลยแม่นบ่ แล้วแบบนี้แก้วบ่คิดฮอดเพิ่นบ่
มันก็มีคิดฮอดแน่นั่นล่ะ แต่แก้วก็อยู่คนเดียวมาจนชินละ ก็เลยบ่ได้คิดหยังหลาย อีกอย่างนะ แก้วก็สู้ด้วยตัวเจ้าของเองจนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีอ้าย แค่นี้นะแก้วก็มีความสุขแล้วล่ะ
อืมจั่งแม่นเว้าดีคักเนาะ
อีหล่าเป็นจั่งใดแน่ลูกสำบายดีบ่
แม่ แม่มาได้จังไดนี่
เอ้า นี่ แม่แก้วบ่ แม่ครับสวัสดีครับ
หวัดดีลูก แม่อะได้ยินข่าวว่าแก้วน่ะเรียนจบแล้ว แล้วก็มีงานมีการเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ได้ยินว่าแก้วอะมีบ้านหลังใหม่ คือสิเป็นตารวยเนาะลูกเนาะ
ก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะจ้าแม่ แล้วว่าแต่แม่เป็นจั่งใดแน่นี่
แม่อะลำบากคักลูก แม่อยู่แบบอดๆอยากๆ งานการก็บ่มีเฮ็ด อีกอย่างแม่ก็อยู่คนเดียว แม่ก็เลยว่าสิมาขออาศัยอยู่นำลูกนี่ล่ะ อีหล่าให้แม่อยู่นำซะเนาะลูกเนาะ
จ้าแม่
มาครับแม่ เดี๋ยวถือกระเป๋าเข้าบ้านให้ครับ
จ้ะ เออ ว่าแต่แม่ไปอยู่ไสมานี่ คือเพิ่งได้กลับมาหาแก้วตอนนี้
แม่ก็ไปอยู่กรุงเทพมานั่นล่ะลูก อีหลาจำได้บ่ ตั้งแต่น้อยๆน่ะ กว่าอีหลาสิใหญ่ได้ขนาดนี้ แม่อะลำบากตากตำคือหยังนี่กว่าสิเลี้ยงอีหลาได้ แล้วพ่อมึงอะก็มาถิ่มแม่ไป ปล่อยให้แม่ลำบากอยู่คนเดียว แต่ตอนเนี้ยบ่เป็นหยังแล้วล่ะ แม่ก็ได้มาอยู่นำลูกสาวแม่แล้ว
เออ แก้ว ได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว เดี๋ยว เขาไปถอยรถถ่าเด้อ
จ้าอ้าย
ไปได้อครับแม่ นี่ครับ
แม่ ข้าสันแก้วขอไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ เดี๋ยวฝากแม่เบิ่งบ้านให้แก้วแหน่เด้อ
ได้ลูก เดี๋ยวแม่สิเบิ่งให้ดอก
จ้า
เออ แก้ว เดี๋ยวก่อนสิไป แม่ขอเงินไว้จักพันแหน่ เพื่อแม่หิวข้าวอยากกินขนมกินนั่นกินนี่แม่สิได้ซื้อกิน
ได้จ้าแม่ อันนี้จ้ะ
ขอบใจหลายๆเด้อลูก ขอให้อีหลาเจริญเจริญร่ำๆรวยๆเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ แก้วไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
จ้า
ได้การอีหลี สุดยอด
โอ้ยแม่งเอ้ย ได้3แต้มอีกแล้ว แล้วมึงอ่ะได้จักแต้ม
ปอกแปดโว้ย <laughs> หมาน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 
แม่งเอ้ยสวยแท้วะอุ้ย
เออ อีนี่ ลูกมึงคือเป็นตารวยเถอะวะ มึงเฮ็ดจั่งใดจั่งกลับมาอยู่นำเขาได้ คือได้ยินข่าวว่ามึงถิ้มเขาไปแต่น้อยน้อยบ่แม่นบ่
โอ้ย ลูกกูนะมันตัดกูบ่ขาดดอก กูเป็นคนเบ่งมันออกมา มันก็ต้องสำนึกบุญคุณกูตัว <laughs> เอาเล่นต่อเล่นต่อ
เฮ้ย
เสียเวลา
จ่ายมาก่อน มึงจ่ายมาก่อน คันมึงบ่จ่ายกูสิกลับ
โอ้เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นๆก่อนเพื่อนใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวกูสิจ่ายมึงดอกนาอุ้ยยันแต่บ่ได้เนาะ มึงนั่งถ่ายอยู่นี่จะเข้าเด้อ เดี๋ยวกูมา เฮ้ยอยู่ใส่วะเนี่ยมันสิเป็นเงินเป็นทองได้นี่ มันอีหยังวะนี่ นี่เด้ <laughs> แม่ขอยืมก่อนเด้อแก้ว เดี๋ยวแม่สิเอาไปลงทุนให้ <laughs> มาแล้ว เอานี่ เอาไป แล้วก็อย่าลืมทอนมาล่ะ เล่นต่อเล่นต่อกำลังได้ feel เลย
จั่งซี้แหน่แหม มันจั่งสิอยู่กันยาว
นะ จ่ายมาจ่ายมาสับมาสับมาไข่หัน
เออ เธอ เอานี่ สบู่เฮามันเบิด เขาเลยซื้อมาให้ใหม่
สบู่อีหยังนี่อ้าย คือก้อนใหญ่คักแท้แก้วบ่เคยเห็นมาก่อนเลย
สบู่ยักษ์ Jumbo soap โตเนี่ยกำลังมาแฮงเลยเดะ เพราะว่าใช้แล้วอ่ะ ผิวใสขึ้น แถมกลิ่นก็ยังหอมอีกต่างหาก ล้างหน้าก็ได้ ลดสิวลดกระ ดีบ่เธอว่า
จ้าอ้าย ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ เดี๋ยวแก้วน่ะจะใช้ทุกมื้อเลย
ไปซั้นเราเข้าบ้านก่อน
แม่ แม่คือได้มานอนอยู่นี่ แม่ลุกก่อนเร็ว กินเหล้า นี่แม่ไปกินเหล้ามาแต่ไสเนี่ย
โอ้ย กูมากินกันนี่ละ ยายอหย่างนั้นเดี๋ยวนี้ ไปหาเห็ดกับข้าวมาให้กูกินพอนะกูหิวข้าวไป
เดี๋ยวแม่ลุกไปหานอนดีๆก่อนเร็ว แล้วแก้วจะเฮ็ดกับข้าวสู่กิน อยู่นี่ยุงมันกัด พาแม่ลุกเร็ว
โอ้ย กูสินอนอยู่นี่นอนอยู่นี่กูสำบายแล้วมึงพาไปเฮ็ดกับข้าวมาให้กูกินเพื่อเป็นหยังโอ้ย
เธอ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเขาพาแม่เขาไปนอนเอง เดี๋ยวเธออะ ไปหาเฮ็ดแนวกินเลยก็ได้
ก็ได้อ้าย ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ
บ่เป็นหยังดอก แม่ แม่ครับ แม่ไปนอนแล้วครับแม่
โอ้ย
ไปครับแม่ยุงมันกัดอยู่นี่
โอ้ย
แม่ครับไปไปนอนแม่ เออ แก้ว สิเอาสบู่ไปใส่นะบ่ใส่ละติ
อ๋อ แก้วแบ่งครึ่งไว้ใช้น่ะ พอดีว่าเห็นมันก้อนใหญ่ แล้วเมื่อคืนน่ะ แก้วอาบน้ำลองใช้สบู่เบิ่งแล้วเดะ รู้สึกเลยว่าผิวนุ่มแล้วก็ใสขึ้นพร้อม แก้วเลยว่าจะเอาไปใช้อยู่บริษัทพร้อม บัดเทื่ออยากล้างหน้าล้างตา
ดีแล้วล่ะ คุ้มคักอยู่ที่ซื้อมาใช้ แค่ก้อนละ350เอง ใช้ได้ตั้งบักโดน คุ้มคัก เออ ปะ เราฟ้าวไปเฮ็ดงานเถาะ สวยแล้ว
อย่าเฝ้าไปหาแม่ก่อน
แม่มีหยังจ้า แนวกินอยู่ในตู้กับข้าวในครัวเด้อ แก้วเตรียมไว้ให้แล้ว
แม่ขอเงินจากพันเนี่ย
แต่แก้วเพิ่งให้แม่ไปมื้อวานนี้เด้เบิดแล้วติ
แม่ค่าใช้จ่ายหลายอย่างจ่ายค่านั้นค่านี้มันก็หมดแล้วโอ้ยเอามาให้แม่โลดอย่าสอหลายเถาะ
แต่นั่นมันตั้ง1,000เลยเด้แม่แก้วเองก็ใส่แค่มื้อละ100
แม่ค่าใช้จ่ายหลายอย่างจ่ายค่านั้นค่านี้มันก็หมดแล้วโอ้ยเอามาให้แม่โลดอย่าสอหลายเถาะ
แต่ว่านั้นมัน1,000เลยเด้แม่แก้วเองก็ใส่แค่มื้อละ100
บ่เป็นหยังดอกแก้ว อ่ะนี่ครับแม่
ขอบใจหลายๆเด้อลูก เห็นบ่ขนาดบักภูมิน่ะมันเป็นลูกเขยแม่มันยังเข้าใจแม่กว่าลูกสาวแม่อีกต่างหาก
ไปคันเฮาไปเฮ็ดงานปะมันสวยแล้ว
ไปขับรถดีๆเด้อลูก ฮัลโหลอีพร มึงสิเล่นบ่ไพ่นี่ฟ้าวมาทำไมกูทาโดนเราได้นี่ มื้อนี้กูมีเงินแล้วนะเว้ย
เล่นเอียง มึงเอาเงินมาใส่หนี้กูก่อน50,000
เออกูสิหามาใส่มึงดอกเว้ย
อีนี่แหม มึงไปหามาจ่ายกูก่อน เล่นแล้วก็ต้องจ่ายตัว คันบ่จ่ายกูบ่ยอม กูสิจ้างคนไปเหยียบคอมึงคันมึงบ่จ่ายกู
โอ้ยกูสิหามาจ่ายดอกจังแม่นมึงบอกให้กูคักเนาะอีห่ามึงนี่ซ้ำนี่ละเว้ย ล้มเสีย มันเอาไว้ใส่ของมันวะ นี่ โอ้ย โอ้ แหวนเพชรแหวนทอง กำไลทองโอ้ยแม่ขอยืมก่อนนะแก้ว รอบนี้แม่สัญญาแม่สิเฮ็ดกำไลมาให้ลูกแน่นอนแม่ขอยืมก่อนเด้อเฮ้ย
แม่ แม่ อีหยังนี่ นี่แม่เมาอีกแล้วติ แม่ลุกมาคุยกันก่อนแล้วแม่ แม่ แม่ แม่ไปเอาเงินมาแต่ไสมากินมาเล่นขนาดนี้นะฮะ
โอ้ย แล้วมึงสิโวยวายเฮ็ดหยังเนี่ย กูก็เอาทองมึงล่ะแหวนทองมึงล่ะไปขายมาใส่มาเล่นอยู่เนี่ย
ฮะ แหวนแต่งงานแก้วเตี่ย
เฮ้ย เฮ้ย แม่นี่หลีเธอ แหวนแต่งงานกับทองที่เขาเก็บไว้อะเสียหมดเลย
แม่เป็นหยังแม่คือเฮ็ดแบบนี้ แม่หูบ่กว่าแก้วจะเก็บเงินซื้อมันมาได้นะมันต้องใช้เวลาจักปี แม่เฮ็ดแบบนี้นะแก้วทนบ่ไหวแล้วเด้อ แม่ไปเลย แม่ออกจากบ้านแก้วไปซะแก้วขอร้องล่ะ แต่กี่แต่หน่อยๆนะแก้วก็อยู่คนเดียวมาได้บ่มีปัญหาอีหยังแม่ไปโลดเถาะอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเลย
อีแก้ว
แก้ว
อีลูกเนาะล่ะพี่ เป็นหยัง ก็มาใส่บ่ได้เลยเตี่ย เงินทองมึงบ่จักอึดจักอยาก ถ้ามึงเว้าแบบนี้กับกูอะระวังนรกสิกินกับบานมึงเด้อ
แล้วแก้วขอแม่มาเกิดติ แม่เองนั่นล่ะที่เป็นคนคลอดแก้วแล้วก็ทิ้งแก้วไว้ตั้งแต่น้อยๆนะแล้วแม่ก็มายังอีก เลี้ยงดูแม่ก็บ่เคยเลี้ยงดูส่งเสียแม่ก็บ่เคยส่งเสียความอบอุ่นแม่ก็บ่เคยให้แก้วเลย <laughs> แล้วแบบนี้นะแม่ยังกล้าเอิ้นเจ้าของว่าแม่อยู่ติ แม่ว่าอยากอายคนได้บ่ ถ้าแก้วต้องมีแม่แบบนี้นะแก้วขอบ่มีจะดีกว่า
อีแก้ว มึงกล้ามาสั่งสอนกูติ มึงกล้ามาบอกแบบนี้กับกูได้ติแบบนี้มึงต้องเจอกูสั่งสอนอีก
แม่ ผมบอกให้แม่หยุด ผมอดมาโดนแล้วแม่ แม่ยังเฮ็ดโตแบบนี้ ผมว่าแม่ ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะไป
มึงเป็นไผ มึงกล้าว่าให้กูติอันนี้มันโลกกู กูมีสิทธิ์ที่สิเฮ็ดอีหยังก็ได้ มึงบ่ต้องมาเสือก
ผมบอกให้แม่หยุด ถ้าแม่บ่หยุด ผมจะโทรไปตำรวจ เป็นแม่กับซามก่อนผมบ่สน แม่ยังมาเฮ็ดโตแบบนี้ บ่มีไผเขาต้องการแม่ดอกไป
ได้แต่สูสองคนจำไว้เลยเด้อ แม่คนเดียวสูก็เลี้ยงบ่ได้ สูเฮ็ดหยังสูก็บ่เจริญดอกส้มลูกซัว สมสาดหมา เฮ็ดอีหยังก็ขอให้พวกสูเสียหายไว้วอด
เออไปเลยไป แล้วแยกกลับมาบ้านหลังนี้อีก แก้ว แก้วเป็นหยังหลายบ่ บ่เป็นหยังเลยเด้อแก้ว เศร้าหายเศร้าหาย
อ้าย
วาสนาได้เกิด
แก้วขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ แล้วแก้วก็ขอโทษ ที่แก้วรักษาแหวนแต่งงานกับทองที่เขาอุตส่าห์เก็บเงินมานำกันไว้บ่ได้
ความตายนี้มันแขวนข้อสู่บาทยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์
แก้ว บ่เป็นหยังดอก เรื่องแค่นั้นน่ะเฮาหาใหม่ได้
พ่อแม่เพิ่น
ตราบใดที่เฮาสองคนยังอยู่นำกัน
ำ
เฮาสิสู้ไปนำกันเด้อแก้ว
คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกข้ามภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม
บ่เป็นหยังแล้วบ่เป็นหยังแล้ว เศร้าหายเด้อ
ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด แม่อยู่หมองใด ลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่ หาหยังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ